สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในช่วงต้นปีของไตรมาสแรกในเดือนมีนาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับราศีพิจิกบ้าง การเคลื่อนย้ายของจักรราศีจะส่งผลดีกับราศีเกิดของท่านอย่างไร เริ่มจากดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิก ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน นี่ย่อมแสดงว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของท่านจะมีความเปลี่ยนแปลง และภาพรวมของราศีพิจิกนั้นเป็นไปในทางที่ดีเอามากๆ เพราะท่านจะมีความมั่นคงกับความมั่งคั่งควบคู่กันไปเมื่อดาวเสาร์ย้ายมาสู่ภพพันธุที่เป็นตัวแทนของสินทรัพย์ หลักทรัพย์ขนาดใหญ่ บ้านเรือนที่ดินที่อยู่อาศัย และครั้งนี้จะส่งเสริมราศีพิจิกเป็นอย่างมาก เพราะเป็นปรากฏการณ์ของการรวมตัวกันของคู่มิตรมหามิตร นั้นย่อมหมายความว่าท่านที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่จะทำสำเร็จ ท่านที่มีฐานะมั่นคงอยู่แล้วจะมีมากขึ้นอีก นี่เป็นความมั่นคงที่จะส่งผลดีกับฐานะของพิจิกโดยตรงช่วงนี้ของชีวิตจะมีความแปลกใหม่เกิดขึ้นกับท่าน ทั้งจากความคิดที่เคยเป็นคนกล้ากลัวในช่วงที่ผ่านมา บัดนี้กลับเป็นความกล้าที่จะเกิดจากวิสัยทัศน์ที่มองการไกลมากขึ้นของชาวราศีพิจิก สังเกตได้จากดาวเจ้าเรือนโชคลาภลาภะของดาวพุธจะย้ายมาสู่ภพปุตตะอีกด้วย ความแปลกใหม่ทั้งหลายจะก่อให้เกิดรายได้ให้กับท่าน ช่วงนี้หากมีใครยื่นข้อเสนอเปิดโอกาสเสนอโครงการใหม่ที่มีการเดินทางมีการย้ายถิ่นฐานมาให้ด้วย นั่นคือการหยิบยื่นเงินทอง โชคลาภและความสำเร็จให้ท่านมาครึ่งหนึ่งแล้ว ยังเหลือแค่ท่านต้องตัดสินใจลงมือทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้เท่านั้นเอง ในช่วงปลายเดือนของพิจิกก็เช่นกัน นี่เป็นช่วงเวลาที่มีบุญหนุนนำให้ท่านประสบความสำเร็จ เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีกัน ส่งผลให้เป็นลาภะแห่งโชคลาภและจะส่งผลดีให้ท่านได้รับทรัพย์นั้นมาง่ายดายมากยิ่งขึ้น กระแสของดาวพระเกตยังแผ่ไปถึงดาวพุธ ดาวพฤหัสและดาวพระอาทิตย์ทางฝั่งตรงกันข้ามอีกด้วย เหตุการณ์แบบนี้หมายถึงชีวิตจะดีกว่าเก่า ความล้าสมัยจะย้ายออกไป ความก้าวหน้าจะมาแทนที่ จะเป็นความสุขสมหวังที่ท่านได้ซึมซับอิ่มเอิบไปกับมันต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางปีนี้เลย คนค้าขายคนทำธุรกิจไปจนถึงคนทำงานก็ล้วนมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ นั่นย่อมหมายถึงรายได้ที่มีเข้ามามากกว่าปกติ เพราะดาวการเงินของพิจิกกำลังได้รับแสงสอดส่องสดใสไปสู่ความมั่นคง ให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านล้วนมีความสุขกันทั่วหน้า สุดท้ายก็คือสิ่งเดียวที่ชาวราศีพิจิกพึงระวังนั้น ก็คือสุขภาพของท่านนั้นเอง เพราะท่านอาจเจ็บป่วยง่ายแบบไม่มีสาเหตุ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความเจ็บป่วยที่เล็กน้อยก็ตามแต่จะไปกระทบกับกิจวัตรประจำวันของท่าน ต้องรอให้ดาวอังคารย้ายออกจากเรือนพุธไปก่อน ความเสี่ยงที่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งหลายจะค่อยทยอยจางหายไป ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม